ลาโมรี
อ่าเข้ามาแล้วนะคะกราบสวัสดีนะคะ
มิตรรักแฟนเพลงอ่า
ข้าไทย มิตรรัก เอฟ ซี ทั้งหลายของพระนางเสขลเทวีเจ้านางแห่งเมืองทิพย์พระนางพุ่มทองสิบเก้าพุ่มทองนะคะในการนี้นะเราต้องออกแถลงการจากเมืองทิพย์เป็นการด่วนนะคะเพราะว่านะคะ
อ่า
ในนามของเสขลเทวีพระมหาเทวีเจ้าไม่ต้องการให้ข้าไทยหรือข้าไทยของเมืองทิพย์คนใดนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้านาง ฝ่ายในหรือว่าข้าไทย
ต่างเมือง
คนไหนก็แล้วแต่ต่างเมืองต่างอะไรก็แล้วแต่นะคะนะคะเราต้องมาช่วยกันป้องกันโควิดที่สิบเก้าค่ะเพราะวันนี้นะคะทำไมโควิดมันติดขึ้นได้ทุกวันทุกวันแล้วก็มียอดผู้ป่วยสะสมเป็นร้อยๆในแต่ละวันนะคะเพราะฉะนั้นออกแถลงการเลย
เออ เออ
นะคะให้ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ของพระมหาเทวีเจ้าช่วยกันแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์ช่วยกันแชร์เพราะในการนี้เป็นการด่วนมากนะคะเราต้องรักษาสุขภาพตัวเองแล้วแหละลูกนะคะข้าไทยทุกคนฟังไว้นะคะข้าในนามเสขลเทวีพระมหาเทวีเจ้านะจะทำการบอกว่าโควิดตัวนี้มันร้ายกาจมากนะคะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันป้องกันค่ะอย่าลืมเดินทางไปไหนไปโน่นไปนี่ทำงานหรือว่าออกไปใช้จ่ายในตลาดหรือว่าไป
เออ
คุ้มไหนก็แล้วแต่อย่าลืมพกแมสไปนะแล้วก็อย่าลืมเจลล้างมือด้วยกลับบ้านกับอะไรก็คือกับคุ้มกับอะไรอย่าลืมนะคะเอาเจลล้างมือถูถูทาทาเข้านะคะล้างซอกมือซอกอะไรให้มันสะอาดอย่าลืมกินร้อนช้อนกลางนั่นคือถูกหลักอนามัยของคุณหมอนะคะแล้วก็แพทย์ของเมืองทิพย์นะคะขอเป็นกำลังใจให้ช่วงนี้ต้องรับงานเยอะหน่อยเพราะว่า โรคร้ายเกี่ยวกับโควิดที่สิบเก้าเนี่ยมันมันคือมันติดแบบนั้น
ง่าย
แบบง่ายมากแล้วก็ติดโอ้ยติดคนต่อคนติด
เออ
แบบ อะไรอ่ะเขาเรียกแบบ เร็วมากไงนะคะ
อืม
มันมันมันแพร่มันแพร่กระจายเร็วมากเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนให้ช่วยกันนะคะช่วยกัน รักษาความสะอาดแล้วก็ดูแลและเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยเดินทางไปไหนอย่าลืมพกแมสพกเจลไปนะคะแมสกับเจลอ่ะสำคัญ
อ่า อ่า
แล้วก็อย่าลืมนะคะนี่ค่ะนะคะ
เออ
ลาเมอรี่นะคะลาเมอรี่แบบกลางคืนค่ะ
ลาเมอรี่อ่า อ่า
นะคะลาเมอรี่แบบกลางคืนก็คือทำให้ผิวที่ว่าเป็นครา
ช่วย
เป็นผิวกร้านผิวกระด่างดำจุดด่างดำรอยอะไรก็แล้วแต่ไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะไม่มีสารสเตียรอยด์เพราะฉะนั้นนี่ค่ะนะคะช่วยลดฝ้าจุดด่างดำทุกสิ่งทุกอย่างนี่ค่ะตัวนี้เลยค่ะนะคะมันจะได้หายแบบปึงๆนะคะมาแบบหน้าใสกระจ่างใสมาเลยค่ะนะคะแล้วก็นี่ค่ะลาเมอรี่แบบกลางวันใครต้องการนะคะปักหมุดอยู่หน้าเพจแล้วกรุณาเลยค่ะนะคะเข้าคนไหนที่สนใจแล้วก็อยากไม่รู้ว่าเออโควิดก็จะมาแล้วผิวหน้าฉันยังดำยังกร้านอยู่อย่าลืมลาเมอรี่สองตัวนี้มีเฉพาะกลางวันกลางคืนมันมีเฉพาะตัวของมันนะคะกลางวันเนื้อครีมจะเป็นสีนี้ค่ะนะคะจะเป็นสีออกชมพูอ่อนๆนะคะเนี่ย
อ่า
นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะจะเป็นชมพูอ่อนๆเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่ว่าเออต้องการตัวเลือกนะคะต้องการตัวเลือกใช้อะไรมันมามันไม่ดีขึ้นนะคะอย่าลืมลาเมอรี่ลาเมอรี่กล่องนี้คือ <coughs> ทากลางคืนลาเมอรี่ ตัวนี้กล่องนี้ใช้กลางวันนะคะอย่าลืมนะคะทาเช้าก่อนนอนแล้วก็คุณจะสัมผัสถึงใบหน้าของคุณได้เลยค่ะนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะนะคะต่อไปนะคะ
อ่า
อย่าลืมนะ ต่อไปอย่าลืมนี่ค่ะนะคะเราก็มา G N G and N นะคะ G and N คนที่ว่าเออหลับยากนอนหลับแล้วสะดุ้งตื่นผวาตื่นอะไรแบบนี้หลับแล้วไม่สนิทหลับแล้วไม่ไม่มีความสุขในการหลับการนอนค่ะตัวนี้เลยค่ะ G and N ตัวนี้เลยนะคะปักลิงก์ไว้ให้แล้วทั้งทั้งลาเมอรี่และทั้ง จี แอนด์ เอ็น เพราะฉะนั้น เข้าไปดูได้เลยค่ะกด
หน้าเพจ
กดเข้าไปดูหน้าเพจได้เลยแล้วก็พยายามนะคะของดีๆเราเอาแนะนำมาเสนอนะคะคุณลองสั่งไปทานดูคนที่หลับยากหลับหลับไม่ค่อยมีความสุขตื่นขึ้นมาแล้วจะไม่มีมึนไม่มีงงไม่มีการ เครียดการอะไรทั้งสิ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ มันไม่ใช่สารเสพติดนะคะ
มันไม่มีเคมี
ทานเข้าไปแล้วมันไม่มีเคมีไม่มีสารเสพติดทำให้ ติดเหมือนกับยานอนหลับไม่มีค่ะนะคะเรากล้าการันตีเพราะเขาบอกมาเรียบร้อยแล้วพระมหาเทวีเจ้าก็ทานค่ะเพราะว่าต้องทานให้เป็นแบบอย่างว่าเออหลับจริงอะไรจริงนะคะเออเราก็เมื่อใช้ดีแล้วเราก็มาบอกต่อนะคะ
เออ
เอฟ ซี ที่น่ารักแล้วก็อย่าลืมนะคะต้องใส่ใจให้มากนะคะ
เรื่อง
คนที่ว่านะคะฝากไว้อีกมือสิบนิ้วของพระมหาเทวีเจ้าฝากไว้อีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องคลิปนะคะใครถึงคลิปวันเกิดแล้วอยากจะอวยพรวันเกิดให้เพื่อน อวยพรวันเกิดให้แฟนอวยพรให้วันเกิดให้ กับใครก็แล้วแต่นะคะทุกวาระทุกโอกาสนะคะเราก็รับทำคลิปอวยพรต่างๆในเทศกาลต่างๆแล้วก็อย่าลืมถ้าใครจะทักมารีวิวสินค้านะคะก็พร้อมรับค่ะเพราะว่าหน้าเพจติดต่อเข้ามาเลยค่ะอีทิปมันจัดการอยู่แล้วเรื่องแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นทักไปหาอีทิปได้เลยค่ะอยากจะรีวิวอะไรอยากจะให้เราทำอะไรให้นะคะเราก็
อืม เออ อืม
ทำให้นะคะเพราะฉะนั้น
ว้ายฝนตก
นะคะพร้อมรีวิวค่ะพร้อมพร้อมรีวิวพร้อมพร้อมโปรโมทอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทักมาคุยกันได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะในการนี้นะคนที่ว่าจะเดินทางไปเมืองที่ว่ามีการแพร่หรือว่าการกระจายโรคระบาดโควิดที่สิบเก้าเนี่ย
บอกให้ป้องกันดี
ถ้าเป็นไปได้อะอย่าเดินทางไปเลยค่ะแล้วก็ถ้าว่ามีกิจจำเป็นจริงๆอ่ะก็ขอให้ป้องกันตัวเองหรือว่า save ตัวเองให้ดีนะคะเพราะว่าโรคโควิดที่สิบเก้าเนี่ยเราเป็นโรคที่น่ากลัวที่สุดเป็นโรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุดน่ากลัวที่สุดนะคะอย่าถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะเราต้องรู้จักรักษาแล้วก็ดูแลร่างกายตัวเองนะลูกนะ ไม่มีอะไรจะไปจะขอไปมากกว่านี้ก็คือขอให้ เอฟ ซี ทุกคนน่ะช่วยกันดูแลรักษาร่างกายตัวเองนะคะลูกนะคะ
ๆอืม โอเครับบทนางอสมสาวแล้วหนึ่ง
อืม เหี้ย
โย่
ไม่ใช่การของมึงอสมเหี้ยอะไรกูไม่มีเครื่องแบบอสมอีควาย
<laughs> โอเคโอ
ดูให้ดีๆ
เออ
เครื่องแบบเครื่องแบบคนละชั้นกันมึงนี่โง่เนาะ
โอเค โอเค อ่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเอามาเรื่องเครียดๆแล้วเราก็มาคลายสนุกสนานกันบ้างนะคะเกี่ยวกับการอ่านเมนต์นะคะเออเรามาอ่านเมนต์กันบ้าง
อ่าโอเค
หินโมหินปูนแม่ ปั้นไอ้ไข่ได้กี่ตัว
เออ
อย่าเอามาเล่น
เออนะ
ของเขาบูชาสักการะ
โอเค
ทำไมเหรออยากเด่นเหรออย่าเอามาเล่นนะคะ
เออ
ของเขาบูชากันทั่วบ้านทั่วเมืองเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วบ้านทั่วเมือง
เออ เออ
เออ ทำไม
เออเออเออโอเคโอเค
คนเรานี้ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเนาะ
เออโอเคเนี่ยนะคะต่อไปใจเย็น
ต่อไป หายไปทางผิวหนังเหรอคะบ่นไม่ได้หยุดอ๋อ
ๆหายใจทางผิวหนังแหละคะเออฝนไม่ได้หยุด
เออ ค่ะบ่นสิบ่นให้พวกเธอฟังไง
เออ เออ
ต่อไป แม่ช่วยเขียนเขียนคิ้วทีได้เดี๋ยวจะจะให้อีทิพย์เขียนให้
เขียนเลยไหม
เออ สวัสดีค่ะเดี๋ยวทำผมก่อน อืมทำผมให้เสร็จก่อน นะคะเออมึงจะเรียกลุงเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะเพราะว่ากูไม่ได้ซีเรียสกับตรงนั้นเพราะว่ากูไม่มีเชื้อเถาเหล่ากอเป็นลุงเป็นอะไรของมึงหรอก
เออ เออ
นะคะอย่าลืมกูคือเน็ตไอดอลไก่ตัวโลค่ะเออ
เออ <laughs> น้องเฟิร์นอะไรนะ
เออ น้องเฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นยี่สิบแปดค่ะเออจำฉายากูให้ดีนะน้องเฟิร์นยี่สิบแปดน่ะเออเจ๊อย่าวีนไม่ได้วีนค่ะแม่
เออ
อยากให้แม่แปรงควันโชว์อ๋อไม่ต้องค่ะนะคะกูแปรงไว้ที่บ้านแล้วค่ะไม่ต้อง นี่ผมควันฉ่ำมากโอ้
เอ้ ย
ตายแล้ว ฉ่ำจริงๆค่ะลูกเออ วันไหนเปิดครัวพระมหาเทวีเจ้าปรุงแกงเหลืองไปคะ
วันไหนอ่ะ
วันนี้เพราะเราเออเดี๋ยวรออีทิพย์มันว่างนะลูกนะ
ถ้าว่างนะเดี๋ยวไป
เออลืมตาหน่อยแม่กูก็ลืมให้พวกเธอดูอยู่นี่ไง นะคะ อืม ให้อีทิพย์โกนอ๋อให้อีทิพย์โกนหนวดให้ด้วยกูไม่มีหนวดค่ะกูผู้หญิงกูไม่มีหนวด
เออ
เอออย่ามาคันกี นะคะน้องเฟิร์นยี่สิบแปด โอ้ยสวัสดีค่ะ สี่พันแปดร้อย คนโอ้ยภูมิใจ นะคะ สี่พันแปดร้อย คนให้ถึง ห้าพัน ไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทำการร้องเพลงโอ้ยขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจ สี่พันแปดร้อย คนอย่าลืมนะคะใครที่ต้องการที่ว่าเออของที่พระมหาเทวีเจ้ารีวิวไปนะคะเออก็คือลองไปกดลิงก์ลองไปดูกันได้นะหน้าเพจน่ะนะคะเพราะว่าของเขาดีจริงนะคะเราไม่ได้จกตานะคะ เอฟ ซี ขา
อ่ะ
นะคะฉันชอบการอ่านเม้นต์มาก เออดีไปแล้วหกร้อยวันเออใช่ให้มันให้ได้แบบนั้นเถอะลูก แม่คลางชื่อผมหน่อยโอ๊ยกูคลางไม่เป็นค่ะลูกเออนานแล้วค่ะกูไม่เคยเดินเย
เออไม่คลางดูซิลองคลาง
เออ อ๋อไอสัตว์มึงไปคลางสิเพราะเสียงมึงเหมือนอยู่แล้ว เออ ฟันกับแม่ กับข้อสอบหมากต่างกันตรงไหนโอ๊ย
เออ
ผ่านค่ะ
เออโอเคค่ะ
นะคะ อืม สี สีปากบ่งบอกถึงสีแคมโอ้ยสีแคมอะไรคะสีแคมมึงเหรอง้อ เออเออ นะคะพี่ทิพย์ว่าแม่ตำแตงโอ้ยกูไม่ตำหรอกค่ะแตงกูทำไม่ตำไม่กินเองค่ะ
เออ
อยาก อ๋ออยากให้พี่ทิพย์ไลฟ์สดแต่งหน้าให้แม่ได้ค่ะเดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวเราค่อยทำกัน
อืม
นะคะโอเคค่ะ มึงมาเรียกกูว่าลุงน่ะกูไม่ทราบว่าไปเป็นเครือญาติฝ่ายไหนคะกูไม่มีค่ะค่ะคะกูยังไม่ถึงต้องเรียกลุงค่ะเด็กๆเรียกกูว่าพี่ค่ะเพราะว่ากูยี่สิบแปดค่ะอย่างง้อขายขำ เกาหลีหนึ่งเออ
เออ
เออมาแล้วเกาหลีหนึ่ง อืม สวัสดีค่ะทุกคนเอาห้าพันหกเออเพิ่มกันมาขอละคนละหนึ่งแชร์ค่ะโอ้ย นับว่าปังมากนะคะเออพระมหาเทวีเจ้าห้าพันหกโอ้ยมึงดูสิอีเทป
โอ้ยเอาตกใจ
อีกระเทยที่สำคัญ
พี่โอเคโอเคแล้วตกใจเหรอแม่อืม
อีสัตว์ ตกใจเหี้ยอะไร
อืม
แหมทำเป็นอีค่าไทยอีดอกทอง
ขึ้นมาแต่ละ
สมเลยแหละได้จะเป็นแค่พระนางพุ่มทองหนึ่งพุ่มทองมึงอะนะคะ เออ โอเค โอ้ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่ใจเย็นๆไม่ไอ้นี้มันหลุดแม่ใจเย็น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนนะคะนะคะกูคนที่อ่านคนที่ว่าเออเรียกกูว่าบังเรียกกูว่าลุงอ่ะกูไม่ได้เป็นแบบนั้นกูก็ไม่อ่านนะคะกูไม่อ่านค่ะนะคะ
ๆเออ เออ
เออกูไม่ได้อ่านกูไม่ได้ขายคำแบบมึงเพราะฉะนั้นกูคือน้องเฟิร์นยี่สิบแปด
เออ
นะคะแม่เป็นสายพันธุ์คิงคองหรือลิงกัง
เออ
อ๋อ มึงก่อนมึงจะจะว่ากูอ่ะมึงดูสารรูปตัวมึงก่อนนะ
เออ
เออถ้าทำไม่ได้แบบกูแล้วก็ไม่ต้องค่ะ
เออ
นะคะ เลิกขายขำค่ะ
เออขายสวย
เออ นะคะซ่อนกลิ่นบายน้องเฟิร์นเอ
เออ
อ แหมก๊อบแก๊บอีแก่ชอบวีนไม่ทราบว่าแก่บ้านมึงเหรอคะ
เออ เออ
นะคะอีก๊อบแก๊บมึงโง่หรือมึงควายคะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะแอร์สาวสวัสดีค่ะ
เออ
เออสีปากแม่สวยวันนี้เออโอเคค่ะนะคะอย่างน้อยคนที่เขารักเขาเข้าใจกูก็เยอะไอ้พวกที่ว่าเออชอบปั่นชอบป่วน
เออ
เออก็ขอให้มึงมีความสุขกับเรื่องปั่นเรื่องป่วนเนาะ
เอ
อืม
อ
เออ น้องฟ้าหนึ่งเออน้องเฟิร์น เบอร์ยี่สิบแปดเออ
น้องใบเฟิร์น
นะคะขอบคุณนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้มีความสุขแล้วก็ติดตามในไลฟ์สด ห้าพัน กว่าถึงจะแกงจะอะไรก็แล้วแต่แหละแต่ก็ยัง
หกพันห้าแล
เออ ห้กพันห้าร้อย
ว
แล้วอุ้ยตายแล้ว มาแบบรัวๆปังๆเลยค่ะ
หกพันหกแล
เอ้อเพราะฉะนั้นขอบคุณสำหรับ
ว
หกพันหก คนค่ะเดี๋ยวเราจะ
หกพันหกร้อย
หกพันหกร้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงแล้วพี่ไข่หนุ่ยนะคะ
อืมและแม่เปลี่ยนเพลงมั่งตาแล้วเบิด
นะคะ อย่าลืมนะคะลาเมอรี่นะคะ
ร้องแต่เพลงเดิมๆ
ลาเมอรี่อย่าลืมนะคะหกพันหกร้อย
เออ
คนน่ะอย่าลืมนี่แบบกลางคืนอันนี้แบบกลางวันนะคะนี่แบบกลางวันอีสัตว์นี่เวลากูขายของให้เขาเลยเสือกทุกเรื่อง
อ่า อ่า โอเค
นะคะ จี แอนด์ เอ็น นะคะอย่าลืมนะคนที่หลับไม่สนิทหลับไม่ลึกหลับไม่โอเคอ่ะอย่าลืม จี แอนด์ เอ็น นะ ของก็ดีจริงๆแล้วก็เห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือ แล้วก็อย่างหนึ่งแถมค่ะสารสกัดจากถั่วขาวนี่ก็ใช้ดีมากเพราะดักน้ำตาลเห็นไหมหน้าท้องของพระมหาเทวีเจ้าหยบแล้วค่ะเพราะนี่ค่ะ
เออ ช่วย เออ
จี แอนด์ เอ็น
เออ
สารสกัดจากถั่วขาวเห็นไหมเมื่อก่อนนั่งพุงพลุ่ยค่ะนะคะเออภาษาเมืองทิพย์ค่ะนะคะเออ
เออ ไม่เดี๋ยววิ
อีอุบาทนี่
โอเคไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่เมื่อกี้มันติด ไม่ใช่แม่วีมัน
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
หนูไม่ได้กระชากแกหนูไม่ได้กระชากเองแม่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าเวรกรรมมีจริงอีสัตว์
ไม่ใช่ แม่ ติดไม่หนูขอโทษเอ
แล้ว เออ
อ หนูไม่ได้กระชาก
โอ๊ยตายเลยกูจะบ้าตายเออ
เออเออโอเคโอเคอย่าวีนเต้าหนูไม่ได้กระชากแรงผมมันติด
เร็ว เออ โอเค นะคะนี่นะคะอย่าลืมลาเมอรี่นะคะแบบกลางคืนแล้วก็แบบกลางวันโอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเพลงแล้วนะคะเปลี่ยนเพลงอื่นมั่ง
เออ เออ เออเพลงอะไรดีอ่ะ
เอาแบ่งผมหน่อย
โอเคเพลงอะไร
นะคะ
เพลง
คุณลำไยค่ะเพราะว่าไม่ได้ฟังนานแล้วคุณลำไยเนี่ย
เออ โอเค
นะคะอีพวกลำไยขายขำทั้งหลายอ่ะฟังเอาไว้นะ
เออ
เออ ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
คอยเตือนตัวเองเอาไว้
ที่เธอเรียกฉันลำไยนั้นฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีก็มีทมไปแล้วมาเรียกลำไยทำไมแล้วนะเนื้อเห็นฉันเป็นคนมันนอกคอกนา ไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ถามจริงจริงเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายเลยไม่ยอมเรียกกัน หรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องฮันน้องฝันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเทพจะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันละนี่น้องแฟร์น้องฟิล์มน้องเฟิร์นเลยเป็นอย่างบ่เอิญกันละคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉันโสดทรงนี้ลูกครึ่งแบบมาริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทันสมัยจมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังทำไม่ไล่กระเป๋าก็เคาะเขาได้กางเกงก็ยีนลีวายจะเรียกลำไยอะคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิด <coughs> ดูให้ดี
<laughs>
ผมนี่ประจำเลยกูบอกว่าเวลาการหนีบนี่หนีบผมนี่หนีบไปแบบนี้
โอเค คือ อ๋อ
โอ๊ย
อ๋ออ๋อคือหนีไปข้างหลังนะแม่นะโอเคแล้วงุ้มงุ้มไหมข้างหน้า
เออ
โอเค
นะคะ แฉกกลางแฉกอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแต่อีนี่โง่ มึงอย่าหนีบกองตีวุ้มไปเลยข้างหน้าน่ะเออ
โอเค อ๋อก็คือว่าตีงุ้มนิดนิดนะ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราจะมากลับมาพูดอีก
ตีงุ้ม อืม
เดิมๆอีกนิดนึงก็คือเรื่องโควิดนะคะไม่ว่าเนี่ยไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะคะก็ขอให้
อู้เจ็ดพันสอง
คือเราต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง save ตัวเองเลยค่ะอย่าลืมแมสต้องพาติดกระเป๋าไว้นะคะคุณหญิงคุณนายนะคะเจ้านางเจ้าหลวงแห่งเมืองทิพย์ทั้งหลายนะคะจะแต่งตั้งให้เป็นเจ้านางเจ้าหลวงให้หมดนะคะไม่มีค่าไทยแล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะต้องพาต้องพกแมสไปตลอดนะลูกนะแล้วก็อย่าลืมนะคะสิ่งสำคัญก็คือเราต้องดูแล รักษาร่างกายชีวิตของเราแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมได้ยิ่งดีนะคะอย่าอย่าเดินทางไปที่มีชุมชนแออัดเราไม่รู้ว่าใครติดใครไม่ติดเพราะว่านั้นแหละก็คือ
อ่า อ่า ป้องกัน
ต้องรู้จักป้องกันต้องการต้องรู้จัก save ตัวเองนะคะ
ใส่แมส
นะคะ ต้องรู้จัก save ตัวเองแมสอะไรเนี่ยพาไปติดตัวไปมันเป็นของป้องกันได้ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะคุณหมอก็ยังบอกเลยเพราะฉะนั้นนะคะพระในนามของพระมหาเทวีเจ้าถ้าคุณหมอท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ของพระมหาเทวีเจ้านะคะดูไลฟ์สดของพระมหาเทวีเจ้าอยู่ขอก็ให้กำลังใจนะคะในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่
กินงุ้มเนี่ย
ที่เกิดขึ้นนี้นะคะขอให้คุณหมอบุคลากรทางการแพทย์อาชีพนี้สำคัญที่สุดนะคะสำคัญที่สุดย้ำว่าสำคัญที่สุดนะคะพระมหาเทวีเจ้าขออำนวยพรชัยนะคะบุญบารมีของสมเด็จหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่พระมหาเทวีเจ้านับถือตลอดจนถึง เกจิอาจารย์ดังของภาคใต้เรานะคะขอให้ช่วยปัดเป่าโรคาพยาโรคโควิดที่สิบเก้าเนี่ยให้กระเด็นออกไปจากสยามประเทศประเทศไทยแล้วก็เมืองทิพย์ของเราให้คุณหมอทั้งหลายที่ทำที่ที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ก็ขอให้ มีสุขภาพพลานามัยครอบครัวมีสุขภาพพลานามัยที่ดีแล้วก็มีความร่างกายมี มีความ พร้อมนะคะแล้วก็ขอให้ครอบครัวของคุณหมอ ตลอดจนถึงคนที่คุณหมอรักขอให้มีความสุขร่ำรวยเงินเงินทองทองตลอดปีหกสี่นี้ด้วยเทินแล้วก็อาชีพอื่นๆอย่าได้น้อยใจนะอาชีพคุณครูอาชีพอะไรก็แล้วแต่พนักงานบริษัทอาชีพ
เออ ช่างเสริมสวย
ตำรวจทหารช่างเสริมสวยกิจการใดก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญในปีหกสี่นี้
เออ number one
ขอให้ร่ำรวยปังๆเป็นเศรษฐีหมื่นล้านพันล้านกันทุกคนถ้าไปมือข้างไหนถ้ามือข้างซ้ายไปหยิบลอตเตอรี่ก็ขอให้โดนรางวัลที่หนึ่งมือข้างขวาไปหยิบลอตเตอรี่ก็ขอให้โดนรางวัลที่หนึ่งแล้วก็มือข้างไหนก็แล้วแต่ที่ตั้งใจทำงานทำมาหากินขอให้มือทั้งสองข้างจงบังเกิดผลให้มีประสิทธิภาพผลให้พูนผลไปด้วยทรัพย์สินเงินทองตลอดจนถึงมีข้าวของ ที่เป็นอัฐบริขารตลอดไปมีกินมีใช้ตลอดปีแล้วก็มีกินมีใช้ทุกๆปีทุกๆวัน จงมีความสุขความเจริญกันทุกๆคนค่ะกี่คน
หกพันกว่า
หกพันสองร้อย นะคะ หกพันสองร้อย คนที่เข้ามาดูพระมหาเทวีเจ้านะคะคิดการอันใดก็ขอให้ครอบครัวมีความเจริญแบบปังๆมีลูกก็ขอให้ ว่านอนสอนให้ตั้งใจเรียนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะขอให้พ้นจากภัยพิบัติจากโควิดที่สิบเก้านะคะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
นะคะสุดท้ายนี้นะคะสุดท้ายนี้ลาเมอรี่ตัวสีฟ้านะคะ
อ่า สำหรับ
สำหรับกลางคืน
อ่า
จะทำให้ผิวเราเนี่ยที่เป็นฝ้าเป็น กระจุดด่างดำอะไรก็แล้วแต่มันค่อยๆจางหายไปนะคะเลือนเลือนลางจางหายไปแล้วก็นี่ค่ะ ลาเมอรี่แบบกลางวันช่วยบำรุงนะคะ
ให้กระจ่างใส
ทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสดูดีมีออร่าทั้งวันค่ะทำให้ผัวรักผัวหลังทำให้ผัวรักผัวหลงผัวเยทุกวันทุกคืนค่ะสองตัวนี้ค่ะลาเมอรี่แล้วก็คนที่ว่าเออผัวเยเรียบร้อยแล้วอะไรก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ
เหนื่อย
เหนื่อยพักผ่อนหลับยากหลับเย็นนะคะ จี แอนด์ เอ็น ตัวนี้นะคะหนึ่งแคปซูลทานก่อนนอนทานไปเลยค่ะจะทำให้คุณหลับสบายเหมือนกับว่าได้ขึ้นสวรรค์ไปทั้งร่างกายทั้งครอบครัวนะคะแล้วก็อย่าลืมตื่นขึ้นมาไม่มึนไม่งงอากาศสดชื่นพร้อมที่ว่าจะปฏิบัติงาน
โอเค
ในวาระต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะ จี แอนด์ เอ็น กับลามอรี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วขอขอบคุณในการดูไลฟ์สดขอบคุณจากพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์จบแถลงการณ์ค่ะ
โอเค